ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครูมีคำถามจากนักเรียนบางคนนะคะ เป็นการใช้ article a an นะคะ ก็เลยจะมาเก็บตกข้อสงสัยของนักเรียนบางคนนะคะ หลังจากที่ได้ดูคลิปของครูไปเมื่อครั้งก่อนที่ครูมีเรื่อง article ซึ่งจะเป็นคำนำหน้านาม a an the ซึ่งในนี้จะมีรายละเอียดครบทุกมุมของ a an the เลยนะคะ แต่หลังจากที่นักเรียนได้รับความรู้ไปแล้ว พอบางคนก็คือไปเจออะไรที่มันซับซ้อนขึ้นก็ประยุกต์ได้ แต่บางคนก็ยังมีข้อสงสัยหรือไม่แน่ใจนะคะ คลิปนี้ครูก็เลยมาเก็บตกให้นะคะ ในหัวข้อที่เรียกว่าเก็บตกการใช้ a an มันง่ายๆมากเลยใช่ไหมคะ แล้วทุกคนแน่ใจไหมคะว่าใช้ถูกนะคะ อย่างเช่นนะข้างหน้าที่ครูยกตัวอย่างมาเนี่ย a house ทุกคนรู้ใช้ a ใช่ไหมคะ umbrella ทุกคนใช้ an พอมาเป็น uniform old house easy taste หรือ honest man ก็มีนักเรียนบางกลุ่ม นักเรียนบางคนก็เริ่มไม่แน่ใจแล้ว อาจจะใช้สับสนสลับไปสลับมาหรือมีใช้ผิดกันบ้างนะคะทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าจะใช้ถูกให้เป๊ะๆมันมีกฎเกณฑ์อะไรบ้าง จากที่ทุกคนรู้ใช่ไหมคะว่าการใช้ a นี่ก็หมายถึงใช้คำนำหน้านะคะ ใช้นำหน้า a ต้องนำหน้าอะไรนำหน้าคำนามที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ แต่ครูจะมีบอกไว้ด้วยว่าไม่ใช่แค่คำขึ้นต้นที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะเท่านั้น แต่ต้องมีเสียงพยัญชนะด้วยนะคะคำบางคำเนี่ยมันไม่ใช่แค่ดูแค่คำขึ้นต้นนะคะ ต้องดูเสียงด้วย ในขณะที่ an ก็เหมือนกันค่ะ ส่วนใหญ่จะจำกันได้ก็ว่า an เนี่ยใช้นำหน้าคำนามที่ขึ้นต้นด้วยสระ แต่ทีนี้เหมือนกันค่ะ เราต้องดูที่เสียงสระด้วย เพราะคำบางคำมันดูแค่คำนำหน้าที่ขึ้นต้นด้วยสระอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ทีนี้มีตัวอย่างอะไรบ้าง ลองไปดูกันค่ะ อย่างเช่นนะคะคำว่าอะไรคะสี่คำนี้นะคะ ใครที่จะลองคิดดูว่าจะใช้ A หรือ an D ก็อาจจะ pause วิดีโอนี้ก่อน แล้วก็ลองเขียนโน้ตไว้นะคะ ว่าตัวเองจะใช้อะไร หรือนึกในใจก็ได้ค่ะนะคะ ทีนี้ครูก็จะมาเฉลยว่าการใช้ A หรือ an D ในสี่คำนี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ คนที่เขาเรียกว่าอะไรจำแค่ว่า A นำหน้าพยัญชนะนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะตอบเป็น A ทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือ a horse a house a hour นะคะ a honest เนี่ย ก็คือทุกคนจะใช้ A หมดเลย เพราะว่าดูแค่คำนำหน้าที่ขึ้นต้นด้วย h เท่านั้นนะคะ แต่สังเกตนะคะ ถ้าใครสังเกตดีๆว่าเสียงครูออกไม่ตรงกันนะคะ จริงๆแล้วมันต้องเป็นอะไร ไปดูเฉลยค่ะ มันจะได้แค่สองคำแรกนะคะที่ใช้ a นะคะ ส่วนคำที่สามกับคำที่สี่นะคะคำแรกออกเสียงว่า horse horse นี่นั่นคือออกเสียงตัว h ใช่ไหมคะ ก็คือ a horse ถูกต้อง พอคำที่สอง house house ก็คือออกเสียงตัว h เป็น h h เหมือนกันใช่ไหมคะ h h เงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นก็ใช้ a เพราะมันออกเสียงพยัญชนะ แต่คำที่สามกับคำที่สี่นะคะ สังเกตครูออกเสียงค่ะ ครูไม่ได้ออกเสียงตัว h นะคะ ครูออกเสียงตั้งแต่ตัว o เป็นต้นไปนะคะ hour hour ส่วนคำที่สี่ก็คือ honest honest เห็นไหมคะ มันไม่ได้ออกเสียงตัว h เพราะฉะนั้นอันนี้แหละค่ะ เสียงมันคืออะไรคะ เสียงมันคือเสียงสระ ทั้งทั้งที่คำนั้นขึ้นต้นพยัญชนะใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราใช้ a ไม่ได้ค่ะ เราต้องใช้ an นะคะ ก็เป็น an hour an hour an honest an honest นะคะอ่ะทีนี้ลองไปดูคำถัดมาอีกกลุ่มนึงค่ะอ่ะกลุ่มนี้นะคะ ขึ้นต้นด้วย u ทั้งหมดเลยนักเรียนลองเดาดูนะคะ ว่าเราจะเติม a หรือเติม an ดี หลายๆคนบอก อ๋อ an แน่นอน เพราะอะไร เพราะมันขึ้นต้นด้วย อะไรคะ ขึ้นต้นด้วยสระก็คือตัว u นั่นเองใช่ไหมคะ ทีนี้ถูกหรือผิดทั้งหมดนี้ถูกหมดไหมอ่ะนะคะ ลองดูเฉลยค่ะ ถูกแค่หนึ่งเองค่ะ เพราะว่าอะไร umbrella umbrella ตัว u นี่ออกเสียงเป็นตัวเสียงอะนะคะอะอะ umbrella นั้นมันคือออกเสียงสระนะคะ เราก็เลยใช้ an ได้ เพราะว่าถึงแม้คำขึ้นต้นมันก็ขึ้นต้นด้วยสระอยู่แล้ว เสียงก็เสียงสระนะคะงั้นใช้ an แน่นอนตามกฎนี้เลย ส่วนคำที่สอง สาม สี่นะคะครูจะออกเสียงให้ฟังนะคะ uniform uniform unicorn unicorn university university เห็นไหมครูออกเสียงเป็น u u u ครูไม่ได้ออกเสียงอะอะอะใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยถึงแม้มันจะขึ้นต้นด้วยสระ แต่เสียงมันคือเสียงพยัญชนะนั้นเราใช้กฎนี้ในการใส่ an ไม่ได้ค่ะ จะต้องเป็น a ค่ะ ก็เป็น a uniform a unicorn a university นะคะ ทีนี้เราก็มาสรุปให้ฟังสั้นๆอีกทีนึงนะคะสำหรับเก็บตกในส่วนที่คำนำหน้าคำนามนะคะ ก็คือเราดูที่เสียงพยัญชนะด้วยนะคะ ถ้าคำนำหน้าที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ อันนี้ก็รอดตัวไป แต่คำบางคำขึ้นต้นพยัญชนะ แต่เสียงมันไม่พยัญชนะเราก็ต้องดูด้วยนะคะ ในขณะที่ใช้ an ก็เหมือนกันค่ะคำนำหน้าที่ขึ้นต้นด้วยสระ แล้วเสียงมันเป็นเสียงสระด้วยไหมนะคะ ถ้าใช่ก็ใช้ an ได้ แต่ถ้าไม่ใช่ปุ๊บเราก็ต้องสลับตำแหน่งกันอย่างที่ตัวอย่างที่ครูยกมาให้ดูแล้วนะคะ แต่ทีนี้มันก็จะมีคำถามต่อไปค่ะ ความสงสัยซับซ้อนขึ้นมาอีกนิดนึงว่าในกรณีที่ถ้าคำนั้นนะคะ มันไปนำหน้า คำที่มันไม่ใช่แค่คำเดียวนะคะ มาทีเป็นกลุ่มคำอ่ะครูยกตัวอย่างมาให้ในนี้ก็คือสองคำนะคะ ทุกคนคิดว่าเราจะใช้กฎเกณฑ์อันไหนดี ลองนึกตามครูด้วยนะคะ นักเรียนบางคนก็จะพออ่าเอาไปประยุกต์ใช้ได้ถูก แต่นักเรียนบางคนก็ยังไม่แน่ใจค่ะ ก็อาจจะเลือกผิดได้นะคะ อย่างเช่นคำแรกใช่ไหมคะ apple นะคะครูจะพยายามเอาศัพท์ง่ายๆนะคะ เพื่อให้ทุกคนไม่ไปติดกับคำศัพท์ แต่ให้ทุกคนให้โฟกัสที่กฎเกณฑ์ของมันนะคะคำแรก apple ทุกคนรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่า apple นี่ใช้อะไรคะนำหน้าตัว a a คือสระ เพราะฉะนั้นใช้ an แน่นอนนะคะ egg egg ไข่ใช่ไหมคะอ่ะเป็นตัว e e ก็สระเหมือนกัน ก็ใช้ an orange orange ก็คือ o นะคะ เป็นเสียง อ่ะ เป็นสระ เพราะฉะนั้นก็ใช้ an ตามกฎเป๊ะๆ พอมาสองคำค่ะ แทนที่จะ apple ธรรมดาก็เป็น red apple red apple อ่า ทีนี้เราใส่ an red apple ไหม หรือเราจะใส่ a red apple ดีนะคะ ในขณะที่เป็น egg เหมือนกัน พอมีเป็น boiled egg ไข่ต้มใช่ไหมคะ boiled egg เราจะใช้ a หรือ an ดี orange orange พอเพิ่มมาเป็น sweet orange เราจะใช้อะไรคะ a หรือ an ทุกคนลองนึกตามดูนะคะว่า ตอบได้ถูกไหมนะคะ ว่าใช้อะไรดีอ่ะครูเฉลยให้เลยนะคะ ก็คือใช้ a a a ทั้งสามคำเลยค่ะ เหตุผลคือเราจะไม่ดูที่ตัว apple แล้วนะคะ คือเราจะดูมันเนื่องด้วยมันเป็น article ที่นำหน้าคำหรือกลุ่มคำถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะดูคำที่มันต่อกันเลยค่ะคำที่ติดกันเลย เพราะฉะนั้นในเมื่อ red apple คำที่ติดกับสิ่งที่จะต้องใส่ article a หรือ an มันคือตัว red นะคะ ที่ว่าสีแดงถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นมันขึ้นต้นด้วยตัว R งั้น R คือพยัญชนะ เพราะฉะนั้นเราใช้ตัว A ก็คือ a นั่นเอง ส่วนไข่ต้มนะคะ boiled egg boiled egg ก็คือเหมือนกันขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ B เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ a sweet orange ขึ้นต้นด้วย S พยัญชนะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ a เหมือนกันค่ะ ทีนี้ลองไปดูถ้าครูสลับนะคะ พยัญชนะ สระพยัญชนะคำที่มันขึ้นต้นไม่เหมือนกันนะคะ คละคละกันให้ดูหลาย ๆ แบบ แล้วให้นักเรียนลองนึกตามว่านักเรียนจะเลือกถูกไหมถ้ามันสลับกันนะคะ ต่อมาค่ะ เช่น umbrella ใช่ไหมคะ เราใช้ an รู้ๆกันอยู่แล้ว an elephant เราก็รู้นะคะ an oven เราก็รู้ แต่ทีนี้พอมันมีเป็นกลุ่มคำขึ้นมา มันมีคำขยายเพิ่มขึ้นมา จากร่มธรรมดาก็คือเป็นร่มสีแดง red umbrella ใช่ไหมคะ Big elephant นะคะสระแต่ว่าขึ้นต้นด้วยคำขยายที่เป็นพยัญชนะนะคะ ในขณะที่อ่ะ oven oven มีคำที่นำหน้าของมันอีกทีหนึ่งที่นำมาเขาเรียกอะไรมาขยายนะคะ เป็น expensive expensive มาขยาย oven อ่ะทีนี้นักเรียนใช้กันถูกไหมคะ ว่ามันควรจะ a หรือ an ดีนะอ่ะลองดูเฉลยนะคะ ว่านักเรียนจะใช้ถูกไหมอ่า red ตัว R พยัญชนะเห็นไหมคะ ใช้ A big b b ตัว B เพราะนั้นพยัญชนะใช้ A ในขณะที่ถึงแม้ oven นะคะ มันเป็นสระ แต่คำที่มาขยายก็สระเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้ดูที่ oven นะคะ เราดูที่ expensive นะคะ เพราะซึ่ง expensive มันก็คือตัว e เป็นสระนั้นเราก็ใช้ an ค่ะ เพราะฉะนั้นในที่นี้นะคะคำที่ผสมกันระหว่างสระกับพยัญชนะแตกต่างกัน เราก็ดูกฎเกณฑ์ก็คือพูดง่ายๆเราดูที่อะไรคะ ดูที่ตัวที่ใกล้ที่สุดของคำที่จะใช้ a หรือ an นะคะ ทีนี้ในส่วนอื่นๆ ถ้าเป็นกลุ่มนี้นะคะอ่าพยัญชนะแต่คำขยายกลายเป็นสระอ่าเราดูยังไงเหมือนเดิมค่ะ เราก็ดูที่ตัวที่มาขยายนะคะ ใกล้ที่สุดนะคะ ใกล้ชิดที่สุดกับ article อย่างเช่น a house ใช่ไหมคะพอเป็น own house own house ก็ใช้อะไรคะ ตัว O ตัว O เป็นพยัญชนะหรือสระคะ สระ เพราะฉะนั้นเราใช้อะไรคะ อ่า คิดไว้นะคะ a test a test พอเป็น easy test easy test นะคะ test มันเป็นพยัญชนะ แต่เป็น easy พอคำ easy ปุ๊บ มันเป็นสระนะคะ ใช้อะไรเอ่ย ต่อมา a man a man man คือพยัญชนะใช่ไหมคะ แต่พอมาเจอคำนี้นะคะนำหน้า man อีกทีนึง ซึ่งมาขยาย man เราจะใช้ว่าอะไรคะ ถึงแม้จะขึ้นต้นด้วยตัว h ใช่ไหมคะ ที่กี้นี้ครูมียกตัวอย่างให้แล้ว แต่เราออกเสียงอะไรคะ เราออกเสียง honest เราออกเสียงตัว o ซึ่งเป็นเสียงสระใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นทุกคนเดาได้ไหมคะว่าใช้อะไรนะคะ อ่ะครูเฉลยให้ดูค่ะ ก็คือนะคะ an old house an easy test แล้วก็ an honest man เพราะฉะนั้นในที่นี้นะคะ ก็คือใช้ an ทั้งหมดเลย เพราะว่ามันติดกันกับคำที่เป็นคำขยาย ถ้าจะมองก็คือมัน adjective นั่นเองนะคะ adjective ที่มาขยายคำนามมันก็คือเป็นสระทั้งหมดค่ะ กับอ่ะ honest นี่ไม่ได้ขึ้นต้นสระแต่เสียงสระ เพราะเราอ่านที่ตัวที่สองนะคะ ตัวอักษรที่สอง เอาละค่ะ หวังว่าครูก็คงเก็บตกทุกมุมที่นักเรียนอาจจะ สับสนหรืออาจจะเข้าใจแต่เอาไปประยุกต์ใช้ไม่เป็นในกรณีที่แบบเรายกตัวอย่างแค่เดี่ยวๆคำเดี่ยวๆใช่ไหมคะ พอมันเจอคำที่มันคละกันไปคละกันมาทุกคนก็อาจจะคิดไม่ถึงหรือคิดไม่ทันหรือ คิดได้แต่ไม่แน่ใจนะคะ ครูก็จะมาครูก็เฉลยให้ดูละนะคะ ว่ามีมุมมองในการคิดยังไงถึงใช้ตัวไหนนะคะ ทีนี้ถ้าใครนะคะอยากจะดูเพิ่มเติมในการใช้ article เรื่อง a an the อันนี้ครูแค่ เขาเรียกอะไร เอาแค่ส่วนหนึ่งนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการใช้ a an เท่านั้น แต่มีคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ค่ะ ถ้าใครอยากรู้เรื่องเชิงลึกนะคะ เพราะว่า a an เนี่ย อันนี้มันบอกแค่ว่ามันเป็นนำหน้าอะไร แต่การใช้อะมันใช้ยังไง มันใช้เจาะจงไม่เจาะจง หรืออะไรยังไง มีความหมายในลักษณะไหน ซึ่งมันก็คือจะจับกลุ่มอยู่กับการใช้ the ด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นทุกคนก็ลองไปย้อนดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะ อาจจะนานสักหน่อยเพราะว่าครูทำไอตัว article มานานแล้วค่ะ พอดีว่านักเรียนบางคนติดปัญหาตรงนี้ครูก็เลยทำคลิปเก็บตกในเรื่อง a an ให้อีกทีหนึ่งเพื่อจะได้ไม่มีข้อสงสัยหลงเหลือให้นักเรียนนะคะ นักเรียนจะได้ไป ประยุกต์ใช้ต่อได้ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ หวังว่าคงคงจะเป็นประโยชน์แล้วก็ทำให้นักเรียนนะคะ ใช้ a an the ได้อย่างถูกต้องแล้วก็มั่นใจเต็มที่เต็มร้อยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย